สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะสำหรับคนราศีตุล เราจะมาลองเปิดไพ่กันดูนะคะว่าปี 2567 จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็น 2 ชุดค่ะ ทาโร่และ Oracle ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเค เดี๋ยวเซตแรกเรามาเปิดไพ่ทาโร่กันก่อนนะคะ สำหรับคนราศีตุลค่ะ ปี 2567 ขอไพ่สัก 5 ใบนะคะ ปี 2567 คนราศีตุลหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เป็นไพ่ที่ นะคะ ความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ครอบครัว การเติมเต็มในเรื่องของจิตใจค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆ บางคนอาจจะมีโอกาสที่ได้พบเจอคนไกลหรือได้เดินทางไกลนะคะ มีการเดินทางอะค่ะ มีการเดินทางเกิดขึ้น อาจจะเป็นการเดินทางที่มีคนเดินทางมาหาคุณ หรือคุณจะได้เดินทาง เกี่ยวข้องกับการงานนะคะ หรืออาจจะเป็นการเดินทาง ในเรื่องของ คือมันมีความเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คือครอบครัวค่ะ เกี่ยวข้องกับครอบครัว อาจจะได้เดินทางไปพบปะครอบครัวมีโอกาสหรือคนในครอบครัวนะคะ ได้เดินทางมาหากัน หรืออีกแง่หนึ่งคือจะเป็นปีที่บางคนอาจจะได้สร้างครอบครัวด้วยนะคะ มีลักษณะของความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ มันทั้งเรื่องของงานเงินสภาพจิตใจนะคะ สุขภาพเห็นถึงความสดใสร่าเริง แล้วก็อาจจะมีคนมาหยิบยื่นไมตรี มีเงินมาให้นะคะ หรือเขาอาจจะแบบมา support ช่วยเหลือให้ค่าขนมอะไรแบบนี้นะคะ จะได้พบเจอคนที่ใจดี นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานก็จะโดดเด่นนะคะ น่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานด้วย นะคะ ครอบครัว ถ้าใครมีครอบครัวอยู่แล้ว ครอบครัวจะมีความสุขสมบูรณ์ ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เป็นปีของการเติมเต็ม นะคะ ซึ่งกันและกัน ทีนี้ค่ะ เพิ่มเติมนะคะ เรามาดูไพ่ Oracle กันเกี่ยวกับหมายเลข 937 นะคะ อยากให้คุณนะคะ พอใจในตัวเองเนาะ พอใจในความงดงามของตัวคุณ หรือในขณะเดียวกันในบางคนนะคะ คุณอาจจะ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย นะคะ อยากเปลี่ยนแปลงหรือกำลังวาดฝันในสิ่งที่ต้องการนะคะ คุณกำลังอยากมีอยากได้อะไรบางอย่าง คุณกำลัง ดูเชิง ดูท่าทีเกี่ยวกับ 20 หมายเลข 3นะคะ อาจจะกำลังคิดที่จะเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนบางอย่างนะคะ โอเค คุณจะเห็นว่า พูดถึงการงานหรือความสัมพันธ์อะไรก็ตามนะคะ อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับบุคคล มากกว่า1กลุ่มหรือมากกว่า1คนนะคะ คือบางทีเป็นกลุ่มคนที่เราพูดคุยอยู่แล้ว แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเข้ามาแทรก มันมีการแทรกแซงบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการงานเนี่ยนะ พอไพ่ Oracle Support เข้ามานะ ตอนทาโร่นะคะ คือโดดเด่นในเรื่องของการงานจะมีข่าวดีข่าวสารอะไรต่างๆ และขอ support ด้วย ไพ่ Oracle เพิ่มเติมคือ อาจจะมีข้อเสนอที่หยิบยื่นเข้ามามากกว่า1ด้วยนะคะ เพราะนั้นคุณอาจจะต้องคิดดีๆนะคะ ต้องดูดีๆด้วยนะคะ แล้วก็พยายาม อย่าทำให้เกิดการ เขาเรียกว่าอาจจะต้อง มีความโปร่งใสตรงไปตรงมาอะไรแบบนี้ เพราะบางทีดูแล้วมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่ดึงดูดทั้งคู่ เพราะนั้น ถ้าเราจะตกลงตัดสินใจอะไรกับใครนะ คุณก็อาจจะต้อง คือจะต้องให้ชัดเจนกับคนคนนั้นนะคะ แล้วก็ระวังจะมีสิ่งที่แทรกเข้ามา เพราะนั้น ก็จะต้องดูดีๆด้วยนะคะ ทีเนี้ยสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงในบางคนอาจจะ อยากจะลดน้ำหนักก็มี หรืออาจจะอยากเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เพื่อสุขภาพหรืออะไรก็ตามด้วยนะคะ และในบางคนก็รู้สึกมีความสุขอะกับสิ่งที่เป็นอยู่แล้วด้วยนะคะ ความวิตก ความกลัดกลุ้มก็มีอยู่เช่นกันนะ มีเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยมองในลักษณะที่ว่ามันอาจจะมีช่วงที่ คุณอาจจะรู้สึก วิตกเกินไปนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสภาพแวดล้อมจริงๆมันก็ ไม่ได้มีอะไรนะ มันมีความสดใส มันมีความ สุขรอบตัวนะคะ แต่ว่าเราอาจจะรู้สึก กดดันตัวเองบางอย่าง อาจจะด้วย อะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน สิ่งต่างๆ พอดีพร้อมสับเข้ามาเยอะ มันก็อาจจะทำให้เราอดกลุ้มไม่ได้ในบางเรื่องใช่ไหมคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะคะ ครอบครัวเนี่ยขอยืนยันอีกว่า ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เรื่องของมิตรภาพ ปีหน้าเนี่ยมีความรู้สึกว่าสีแดงเนี่ยจะโดดเด่นจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ สีแดง เนาะ คุณอาจจะได้สัตว์เลี้ยงนะคะ หรือได้พบเจอมิตรภาพ แล้วก็อาจจะได้ในบางคนนะ มองว่าคุณอาจจะมี บางคนอาจจะมีน้องนะคะ มีน้องได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเด็ก มีเด็กเพิ่มเข้ามาเนาะ ก็เป็นไปได้ด้วย มีเด็กมีสัตว์เลี้ยง อาจจะได้เข้าอยู่บ้านใหม่นะคะ มีบ้าน แล้วทีเนี้ยบางคนอาจจะเล็งๆอาจจะได้บ้านได้อะไรเงี้ยแต่ความกดดันที่บอกไปค่ะมันก็มีอยู่ให้เห็นอยู่แล้วนะคะมีอยู่ให้เห็นอาจจะด้วยความที่การเงินการงานมาดีแล้วก็มีไอเดียที่จะแบบ อาจจะเหมือนมีลักษณะของครอบครัวการได้บ้านนะได้บ้านเข้าอยู่ซึ่งอาจจะ ก็อาจในบางคนก็อาจจะมีการ ขอกู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้ตัวเอง เหมือนกับจากมีอิสระใช่ไหมคะพอเรามีบ้านเราก็ต้องรับผิดชอบแต่มันก็คือความสุขใช่ไหมคะประมาณนี้นะคะทีเนี้ยก็ หน้าไพ่ประมาณนี้นะคะแล้วก็สำหรับใบนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก็ยังมองเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์อยู่ดีเพราะคนเรามันก็ต้องนะคะมีกัดกลุ่มกับชีวิตอยู่แล้วนะสำหรับไพ่ที่บอกไปแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าบุคคลที่3หรือบุคคลที่เข้ามาแทรกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์แง่ไหนก็ตามอาจจะเป็นการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะก็ต้องระมัดระวังดูดีๆด้วย นะอาจจะเป็นตัวคุณเองที่พบเจอบุคคลที่3หรือคนของคุณนะคะอาจจะมีคนเข้า มาแทรกในเรื่องของการงานอะไรแบบเนี้ย นะคะก็ต้อง โดยเฉพาะคือขอเน้นไปที่การงานเพราะมันเป็นลักษณะของ เห็นถึงความเป็นธุรกิจความเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะหรือมือที่3ก็อาจจะลอง พิจารณาในตรงนี้ดูนะคะ ทีนี้ค่ะในเรื่องของบ้านเนี่ยมองเห็นอีกแล้วสำหรับไพ่ใบนี้มองเห็นว่าเป็นลักษณะของคนที่มีพร้อมมาเป็นปีของการมีพร้อมนะคะอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ข้าวของอะไรต่างๆของประดับเครื่องประดับสิ่งต่างๆนะคะแล้วก็ความ สบายอ่ะเห็นถึงความสบายนะคะชีวิตน่าจะสบายมากขึ้นนะคะสำหรับปีหน้า แล้วก็เทคโนโลยีอุปกรณ์คุณอาจจะมีทุกอย่างอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆที่มันอำนวยความสะดวกคุณมากๆเลยคือพร้อมสับจะหยิบจะใช้อะไรก็สบาย แล้วก็ในบางคนอาจจะได้นั่งเยอะและเป็นปีของการนั่งนะคะนั่งทำงานก็อาจจะคือด้วยความสบายนะคะสบายมาก จนแบบบางทีอาจจะด้วยประเภทของงานด้วยในบางคนนะคะ แล้วก็มีการรอคอยบางอย่างแบบชิลๆสบายๆ นะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนเกิดราศีตุลก็ประมาณนี้นะคะคร่าวๆขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ